สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปร้านค้าพี่น้อง ไปร้านค้านะจ๊ะ ไปร้านค้า ซื้อรสดีหมักหมู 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 ซื้อรสดีเด้ ใส่ละ รสดี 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 เอาใส่ละ เอาซื้อ หารสดีบ่เห็น นี่เด้ รสดี รสดี รสดีกับน้ำแข็ง น้ำแข็ง รู้สึก ไม่เท่าไหร่พี่
23 บาท
กลับห้องไปทีนี้ กลับห้องดีกว่าจ้ะ ฮะ รสดีหมักหมู
ทำอะไรกิน
หมูทอด
ฮะ
หมูทอด
ทอดเหรอ
หมู
ร้อน แม่น
บัดนี้ย่างกลับห้องพี่น้อง ย่างกลับห้อง ย่างกลับห้อง บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีมากๆ เลย มันมืดหน่อยนะคะ มืดหน่อยนะครับ ฮอดห้องแล้วพี่น้อง ถึงห้องแล้วจ้ะ โอเคจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า เอาเพียงไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวไปหมักหมูก่อน หมักหมูทอดพี่น้อง โอเคจ้า สวัสดีจ้า จุ๊บๆ
โอ้ยดอกกว่าจะ